สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมา สอนนะครับเรื่องการใช้งานของชุดเครื่องมือที่เป็น Trading Hunter เวอร์ชัน7นะครับ อันนี้จะอธิบายถึง ฟังก์ชันของโหมดที่1นะครับ ก็คือชุดเครื่องมือที่ เป็นโหมดฟังก์ชันของ Trend Line นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะมี trend line อยู่ 2 ชุดนะครับ trend line ชุดที่ 1 แล้วก็ trend line ชุดที่ 2 นะครับ แต่ละตัวในนี้ก็จะมี period ในการคำนวณ จำนวนแท่งเทียนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจะได้ slope ในออกมา 2 ชุดนะครับ ซึ่งมี period สั้นยาวไม่เท่ากัน นะครับ ก็เราก็จะบางทีอาจจะติ๊กใช้ 1 ชุด หรือปิดติ๊กพร้อมกันทั้ง 2 ชุดก็สามารถจะแสดงผลได้นะครับ วันนี้หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ ติ๊กตรงนี้โชว์ trend line นะครับ หุ้นที่โชว์วันนี้ก็จะเป็นหุ้นที่ ไว้สำหรับอธิบาย การใช้งานของเครื่องมือนะครับแต่ไม่ได้มีการ ชี้นำในการซื้อขายหุ้นแต่อย่างใดนะครับ ก็เข้าใจตามนี้นะครับ นี่นะครับใช้เทคนิคนะครับ ไม่ใช่ซื้อขายหุ้นเนาะ นั่นเมื่อเราคลิกไอ้เจ้าเครื่องมือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ของ V7 นี้ออกมา เรามาเลือกโหมดตรงนี้ อันนี้คือชุดที่ 1 ที่เราโชว์ trend line นะครับ เราก็จะเห็นแนวของเส้นกด ซึ่งจะเป็น trend line ด้านบน เส้นกด จะเป็น trend line ด้านล่าง ซึ่งเป็นแนวรับนะครับ วันนี้เราก็จะสามารถ ผลิต auto ออกมาได้นะครับ เมื่อเราเจอแล้วบางทีเราอาจจะต้องตีประคองไว้เป็นตัวช่วย นะครับ เผื่อ time frame มันขยับบางทีอาจจะมี การขยับปรับเปลี่ยน period เพราะแท่งเทียนเนี่ย บางคนบอกว่าไอ้เครื่องมือเจ้าชุดพวกเครื่องมือใน Trading View เนี่ยมันมีอาการ repaint ก็คือ มันทำไมถึง repaint ก็เพราะ repaint มันก็คือเขาเรียกว่า look back ก็คือการคำนวณ แท่งเทียนนะครับ look back เนาะ การคำนวณแท่งเทียนย้อนหลังเนี่ยมันจะต้อง เขาจะถูก fix ไว้นะครับ สมมุติว่าเราตั้ง look back สัก200อย่างเงี้ย เขาก็จะใช้200แท่งเทียนในนับตั้งแต่แท่งนี้นะครับ ย้อนหลังไปถึง200แท่งเทียนนะครับ เพื่อที่จะคำนวณ slope พวกนี้เขาเรียกว่าเป็น pivot นะครับ จุดแต่ละจุดใน pivot point แล้วมันถึงจะกาง trend line ออกมาได้ เพราะฉะนั้นเมื่อแท่งเทียนพวกนี้มันขยับไปเรื่อย การคำนวณพวกนี้มันก็จะขยับขยับขยับ เพราะฉะนั้นเราเครื่องมือพวก wizard หลายๆท่านที่เขาเขียนไว้ใน Public ของ Trading View เราก็จะเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะต้องเกิดการ repaint ขึ้นมานะครับเขาจะไม่ fix ที่ตั้งแต่แท่งนี้ จนตรงนี้มันจะยืดออกไปเรื่อยแท่งปัจจุบันมันจะยืดไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มันถูก fix ไว้เพราะฉะนั้นเขานับตั้งแต่แท่งปัจจุบันย้อนมาถึง200แท่งเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้มันก็จะต้องถูกขยับตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องการ repaint เนี่ย ไม่ว่าเครื่องมือของใครที่เขียนออกมาก็ช่างมันจะมีขยับนะครับขยับ เป็นปกติอยู่แล้วนะครับเพราะมันขึ้นอยู่กับไอ้เจ้าตัว look back นะครับก็คือแท่งเทียนย้อนหลังถ้าสมมุติเรา fix ไว้200เขาจะนับแท่งปัจจุบันตรงนี้ ย้อนหลังไป200นะครับ200นะครับ เมื่อแท่งเทียนตรงนี้ใน time frame day มันขยับไปอีกแท่งหนึ่งไอ้แท่งตรงนี้มันก็ต้องขยับตามมาเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดการคำนวณ period พวกนี้ต่างออกไปเพราะฉะนั้นการขยับของไอ้พวก indicator พวกนี้ก็จะมีการเกิดขึ้นนะครับทุกเครื่องมือนะครับเราไม่ต้องสงสัยเนาะนี่คือสมการที่เขาใส่ไว้ในสูตร นะครับอันนี้ก็จะเกริ่นเบื้องต้นให้ฟังนะครับมันก็เข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นเราก็จะตีตรงนี้ไว้เมื่อเราตีตรงนี้ไว้ตัวนี้มันจะไม่ถูกคำนวณเพราะตรงนี้คือเส้นที่เรา fix นะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ไอ้หุ้นเจ้าตัวนี้มันยังขึ้นไปยังไม่ ผ่านไอ้เส้นนี้ขึ้นไป เราก็ยังถือว่า มันยังไม่ได้กลับตัวนะครับอันนี้มันโดนกดลงตรงตั้งแต่โซนนี้มีการเด้งขึ้นนิดหน่อยยังไม่ขึ้นไปทดสอบนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เราถึงจะสามารถที่จะ fix repaint ได้นะครับเพราะฉะนั้นด้านบนก็เหมือนกันถ้าเรา time frame day แล้วก็จะตีกรอบกว้างๆไว้ประคองให้เขา เพราะว่าไอ้พวกเรื่องคำนวณพวกนี้มันจะยืดออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บตรงนี้เราก็จะได้สามเหลี่ยม นะครับ ถ้าหุ้นตัวนี้มันจะเป็น กลับตัวประพฤติตัวดีมันก็จะต้องมีการ ใน day เนี่ยมันต้องมีการข้ามนะครับขึ้นไปทดสอบตรงจุดตัดตรงนี้ก่อน แล้วก็ทะลุไปข้างบนมันถึงจะเป็นเทรนขาขึ้น โอเคไหมครับนี่คือหลักการในการใช้เครื่องมือที่มันเป็นเกี่ยวกับ trend line นะครับอันนี้ผมเปิด เพราะฉะนั้นเราตีตรงนี้ไว้แล้วก็จะ fix ไว้ในนี้สมมุติเราติดตามหุ้นตัวใดตัวหนึ่งอยู่เนี่ยก็เราก็จะตีมัน ถาวรไว้เลยในนี้นะครับจนกว่าไอ้เส้น ของไอ้ชุด trend line พวกนี้มันเกิดการคำนวณขึ้นมาใหม่เราก็จะถึงจะไปตีไปใหม่อีกใน time frame อีก time frame หนึ่งนะครับ เนาะอันนี้ก็จะเป็นเราถ้าสมมติเราเปิด trend line ชุดที่2เราก็จะได้มุมมองมาอีกมุมมองหนึ่งนะครับซึ่ง trend line ชุดที่2เนี่ย เส้นล่างเนี่ยมันทับกันพอดีแสดงว่าแนวนี้มันมีนัยยะว่าเกิดการคำนวณ2 period มันทับกันพอดี ส่วนในตรงนี้เกิดขึ้นมาอีกชุดหนึ่งเนี่ยมันชันไปเนาะมันชันไปตรงลักษณะตรงนี้ก็ในระยะสั้นๆมันก็เบรกกรอบออกไปนะครับเพราะนั้นก็เวลาที่เราใช้งานเราก็จะต้องขยับ time frame ตี time frame ใหญ่ไว้แล้วก็ไล่ time frame นะครับเพราะฉะนั้น time frame ตรงนี้มันจะเกิดการคำนวณ period อีก period หนึ่งแล้วก็จะเห็น low ตรงนี้เป็นเส้น trend line ด้านล่างด้านบนที่ fix ไว้ใน day มันก็ยังอยู่นะครับตรงนี้มันก็หลุดลงมานะครับหลุดลงมาแล้วก็ขึ้นไป pull back ขึ้นไปแล้วก็ไปทดสอบยังไม่ผ่านมันก็โรยลงมานะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวหุ้นตัวนี้ถ้ามันจะเป็นเทรนแข็งแกร่งจริงก็ต้องข้ามเส้นนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ ก็ไล่ๆดูทีละ time frame ที่เราจะวางแผนในการเทรดในกรอบเนาะ ถ้า time frame 180 เราจะเห็นเส้นนี้มันถูกเบรกนะครับนี่เบรก โซนนี้เป็นการเบรกแล้วนะครับเบรกระยะสั้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บแต่ละเส้นมันก็จะมีตรงนี้นะ ถึงแม้ระยะ ใน day เนี่ยมันยังเป็นเทรนยังไม่แข็งแกร่งแต่ตอนนี้ใน time frame ที่เล็กลงเราก็จะเห็นว่ามีเส้นปะตรงนี้เป็นเส้น trend line ซึ่งเป็นเส้นระนาบพอดี เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นตัวนี้มันยังไม่หลุดตรงนี้ก็ถือว่าตรงเราก็อาจจะต้องตั้งรับรอดูการตั้งรับมันอยู่ตรงแถวนี้เนี่ยมันป้วนเปี้ยนพอดีใช่ไหมครับ เราก็ใช้เส้นในพวกนี้ในการที่เราจะวางเทรดการเทรดเนาะกรอบตรงนี้ถ้าหลุดลงไปมันจะไม่สวยนะครับแต่ถ้ามันยังดึงดังอยู่ตรงนี้ มันก็จะยืนบนเส้นซึ่งตรงนี้เป็นเส้น trend line เหมือนกัน แต่มันเป็นเส้นแนวนอนทับกันพอดีเพราะฉะนั้นตรงนี้จะถือเป็นแนวรับได้นะครับใน180นาทีเนาะ ก็อาจจะ ยิงขึ้นไปแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้ นี่คือตัวอย่างในการใช้เครื่องมือที่เป็น โหมดของการใช้ trend line นะครับอันนี้ผมลบออกก่อนเพื่อให้ ไปดูตัวอย่างหุ้นตัวอื่นๆก็ได้นะครับสัก 2-3 ตัวเป็นการประกอบ ดูอย่าง VPO พวกนี้หุ้นเล็กๆเนาะ อาจจะ trend line อาจจะชันแต่ว่ามันก็เป็นหุ้นปั่นครับยังเป็นหุ้นปั่นอยู่ เนี่ยตรงนี้เราถ้าเราดูใน day เนาะตาม frame day เราเห็นเส้นสีม่วงตรงนี้มันเบรกตรงชุดนี้ นะครับมันโดนกดอยู่และแท่งนี้มันพุ่งออกไปนะครับเพราะฉะนั้นปุ๊บก็ แท่งนี้อาจจะเป็นแท่งนำหรืออะไรก็เราต้องเฝ้าติดตามดูแต่ว่าตรงนี้มันพุ่งออกไปเนาะมันพยายามกดแบบนี้และมันยังตรงนี้มันเริ่มออกไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็ติดตามต่อไปนะเราก็ใช้วิธีการ ขยับ time frame ดูเห็นไหมชุดนี้ใน180มันก็เบรกตรงนี้นะครับ เวลาที่เราจะเล่น breakout เนี่ยเราก็จะใช้ breakout เป็นเส้นแนวนอนก็ได้ breakout เป็นเส้น trend line แบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นจุดนี้มันโดนกด อันนี้ก็โดนกด มันก็ถูกเบรกตรงนี้เห็นไหมครับถูกเบรกเป็นยานแม่ขึ้นมานะครับเวลาที่เราจะทำแผนวางแผนนะครับ หุ้นตัวอื่นก็เหมือนกันแล้วก็ใช้วิธีการเดียวกันเดี๋ยวเขาจะกางมาให้ดู ก็ตีประคองตีเป็นเส้น fix ไว้อย่าง X Spring อย่างเงี้ยนะครับ ชุดพวกนี้สีม่วงๆเนี่ยมันถูกเบรกไปแล้วในชุดแรกเนาะ นะครับมันถูกเบรกไปตรงนี้เมื่อก่อนมันโดนกดตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ แล้วตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เบรกในชุดนี้เบรกชุดแรกนะครับและชุดที่2ตัวนี้ก็คือเส้นปะตรงนี้เป็นจุดโฟกัสของ apex ก็คือจุดยอดตรงนี้ เพราะฉะนั้นแท่งนี้มันยืนยันด้วยการเบรกไปแล้วนะครับถ้าจะถอยมา ลักษณะของการ throwback ก็ตามตำราก็ต้องไม่หลุดเส้นนี้ลงไปเพราะฉะนั้นเทรนมันก็ ถ้ามันย่อแล้วมันไม่หลุดเทรนในตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการเบรกทางขึ้น นะครับแต่จะย่อลงมาขนาดไหนเนี่ยเราต้องติดตามต่อนะครับ นี่คือวิธีการที่เราจะอ่าน ทิศทางเทรนของหุ้นในลักษณะการใช้ เส้น trend line นะครับ To Micro Leasing เนาะหุ้นตัวนี้มันก็ลงมาเป็นระยะค่อนข้างยาวนานเห็นไหมครับ มันก็จะลงตามนี้ของมันเส้นด้านบนกดด้านบนยังอยู่ห่างไกลมากเนาะ ไกลอยู่นะครับแต่เส้นด้านล่างที่มันเป็นเส้นตรงนี้มันลงอย่างเดียว แล้วก็มาแตะตรงนี้ที่หนึ่งตอนนี้ปฏิเสธขึ้นเพราะฉะนั้นการ ดูเนี่ยเราก็ต้องย่อ time frame เข้าไปดูนะครับซูมเข้าไป นะครับถ้าเราซื้อ breakout เนี่ยถ้าเราตีแล้วทำแผนไว้ตั้งแต่รอบแรกเราอาจจะมองได้ตรงนี้คือมันพยายามเบรกมันไม่ขึ้นแล้วก็ลง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ยิงชุดนี้ขึ้นไปทดสอบไม่ผ่านลงแล้วก็ฟอร์มตัวก็มาเบรกเอาแท่งนี้เพราะฉะนั้นการซื้อการย่อ time frame เข้าไปทำการบ้านก่อนล่วงหน้าแล้วก็จะเห็นจุดซื้อขายที่มันชัดเจนนะครับแต่ละ time frame โดยการใช้ trend line นะครับ เราก็เห็นตอนนี้ก็ time frame 120เราก็เห็นแนวเส้นกดของเขานะครับเส้นนี้เนาะเส้นประเนาะ ก็ดูแนวตีประคองตรงนี้ถ้า week หน้าเขาจะสู้ได้ไม่ได้ก็ ตรงนี้แนวนี้ ก่อนเนาะตรงนี้ชุดหนึ่งเห็นไหมครับมันแย่อยู่ตรงนี้ชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะทดสอบนะครับมีเส้นปะอยู่นะครับ มีเส้นตรงนี้หนึ่งเส้นเอามุมนี้ มันอยู่หัวนี้นะครับแล้วก็มาหัวนี้เนี่ยมันแตะพอดีเนาะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือจุดที่เขากดอยู่ก็คือเส้นสีเหลืองผมตีประคองไว้ผมจะตีไว้เลยนะครับก็คือเราตีจากจุดนี้ที่เขายิง projection มาให้ตรงนี้ พอมันพลาดมาตรงนี้มันกำลังจะทดสอบนะครับก็ wick แท่งถัดไปมันทะลุออกไปเลยไหมถ้าทุบไปแล้วก็ไปโฟกัสที่ เส้น trend line ตรงนี้อีกรอบหนึ่งถ้ามันชนแล้วมันไม่ผ่านย่อมันก็จะเข้าทำนองว่ามันเบรกเส้นนี้เส้นแรกไปแล้วก็ไปชนเส้น2อาจจะเกิดการ throwback และย่อ ตามสูตรตามตำราตาม pattern กราฟในเว็บของมันนะครับเพราะตรงนี้มันก็ ถูกการ ฝั่งนี้มันถูกเบรกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นแนวรับได้เหมือนกันเส้นสี ม่วงตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เราก็จะตีแบบนี้ไว้ตลอดนะครับจนกว่ามันจะเบรกไปด้านใดด้านหนึ่งตรงนี้เห็นไหมครับมันเบรกสามเหลี่ยมเนาะ นี่ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นกรอบการเทรดแบบสามเหลี่ยมนะครับเบรกเหลืองไปได้มันก็จะไปที่ เส้นปะถ้าเส้นปะมันชนก่อนมันก็จะ throwback มาที่เส้นเหลืองตรงนี้ แล้วก็สะสมกำลังแล้วค่อยเบรกกลับขึ้นไปใหม่นะครับแต่ถ้ามันลงมามันหลุดเส้นเหลืองลงมามันก็จะมีเส้น trend line ล่างรับอยู่ตรงนี้นะครับ pattern มันก็อาจจะชนตรงนี้ก่อน แล้วก็ย่อลงมาเส้นนี้ แล้วค่อยเบรกกลับออกไปนะครับหรืออีกในหนึ่งมันก็อาจจะเบรกขึ้นไปเลยแท่งถัดไป ไปที่เส้นปะข้างบน ชน แล้วก็จะเกิดการย่อเป็นทุบ throwback แบบนี้แล้วก็ค่อย เบรกกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับมันก็จะมี2ทางเข้ามา นี่ก็คือประโยชน์ของการใช้ เจ้าตัวชุดที่เป็นชุด trend line นะครับ มันก็จะทำให้เราเห็นมุมมองอย่างหุ้นใน iTel อย่างเงี้ยเห็นไหมครับมันกด ใน day มันก็กดอันนี้ก็ทำ high ต่ำลงใช่ไหมครับพอมันไม่ผ่านทะลุออกไปอย่างเงี้ย มันก็จะฟอร์มตัวลงและฟอร์มตัวเส้น trend line ล่างตัวนี้ไม่ overlap อันนี้ก็เป็นแนวรับเส้น trend line แนวรับเส้น trend line พอนี้ลงมาใกล้ๆพวกมันก็ทิ้งลงมาเลยนะครับตรงนี้แนวนี้ก็จะเป็นแนวต้านที่ มันค่อนข้างจะแข็งนะครับกว่าจะวกขึ้นไปแล้วฝ่ากลับขึ้นไปได้ มันก็ต้องใช้พลังพอสมควรนะครับก็แต่ละ time frame เขาก็จะ projection ออกมาให้ดูนะครับ ก็สนใจก็ตีประคองมันไว้นะครับบาง time frame ก็อาจจะ คำนวณชัดเจนมากมากก็มีนะครับก็ วางกรอบขยับ time frame ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่1เนาะเครื่องมือพวกนี้ผมจะยังไม่พูดเนาะ ตรงนี้ก็อยู่มันก็อยู่ค่อนข้างไกลเนาะเพราะตรงนี้มันก็เฉียงลงมาถึงขนาดนี้แล้วเด้งออกตรงนี้ นะครับ ดู30ที่มันกรองไหมออกกรองอยู่เนาะ30เราก็เห็นเส้นข้างล่างไหมครับเส้นข้างล่างเนาะ เราก็จะ30เราก็จะตีจากตรงนี้ จุดนี้ขึ้นไปจุดนี้ นั้นถ้าราคามันใน30 time frame เล็กๆที่เราจะเข้าเนี่ยถ้ามันออกข้างเว็บมันเป็นแบบนี้เด้งขึ้นตรงนี้มันทดสอบตรงนี้มันอาจจะเด้งขึ้นไปข้างบนแล้วก็เป็นคลื่นแบบนี้ขึ้นไป ฝ่าขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเรื่อยๆเห็นปลายมันกว้างขึ้นตรงนี้ นะครับเป็นสามเหลี่ยมปลายเปิดขึ้นไปใน time frame 30เพราะฉะนั้นถ้ามันแหยดหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยจะต้องรอตั้งรับลึกหน่อยนะครับเพราะตรงนี้มันเป็นฟอร์มตัวชัดเจนมันเดินออกข้าง แล้วก็ขึ้นไปทดสอบเส้นบน แล้วก็ไม่ผ่านยังไม่ผ่านลงมาตรงนี้ตรงนี้ก็ฟอร์มตัวมันก็จะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเราก็ลองดู แต่ถ้ามันสวนลงมาจากไอ้ time frame หลุด time frame ตรงนี้ใน time frame 30อันนี้ก็ต้องรอก่อนนะครับดูอาการมันก่อนถ้ามันกินเส้นนี้ลงมา เห็นไหมครับเป็นแท่งแดงเนาะ นั่นเราก็เห็น channel ของมันว่าตรงนี้มันลักษณะของการ30มันยก low ยก low มันไม่ได้ต่ำลงไหมครับ มันยก low อยู่นะ ครับเพราะนั้นก็เทรดกันไปตามนี้นะครับ จังหวะการเข้าของเราก็อาจจะคมขึ้น ซีฟาร์มเนาะอันนี้ก็จะเป็นหุ้นตัวอย่างในการอธิบายการใช้เครื่องมือนะครับ ตัวนี้หุ้น IPO เห็นไหมครับ look back เวลาที่เขาคำนวณเนี่ยเราตั้งไว้ที่200 บาร์มันตรงนี้มันอาจยังไม่ถึง นะครับมันพอเพิ่งเข้าใหม่แล้วก็ day มันไม่กลางเราก็ต้องขยับ time frame ก็ยังไม่กลางไหมครับเครื่องหมายตกใจเนาะ เราก็ต้องไล่ time frame เพื่อให้ จำนวนแท่งเทียนมันคำนวณพอสำหรับ period นะครับยังไม่กลางเนาะก็คงจะได้ตั้งแต่เนี่ย1 ชั่วโมงลงไปอย่างหุ้นซีฟาร์มอย่างเงี้ยใครไปใกล้ตรงที่มันเปิดอย่างเงี้ย มันก็จะไปเกิดเส้นกดด้านบนใช่ไหมครับหัวนี้เป็นจุดศูนย์รวมเลย3เส้นใช่ไหม มันกลางลงมาจากนี้1 มาจากตรงนี้1แล้วตรงนี้ตัดขึ้นไป1เพราะฉะนั้นเส้นกดตรงนี้มันก็จะดูมีพลังเพราะตรงนี้เป็นจุดรวมแสง เรียก apex ยอดของมันยอดกลางขึ้นบนก็มียอดลงมาล่างก็มีเพราะฉะนั้นจุดนี้มันชนแล้วรอบหนึ่งก็มันกลางจากตรงนี้ตรงเพราะตรงนี้นี่ไปแตะมันก็เลยกลายเป็นว่า การเคลื่อนที่ของ wave นี้ มันก็จะเป็น wave ลักษณะแบบนี้มันก็จะลงมาตรงนี้ นะครับใกล้ๆแถวนี้หรือไม่มาแตะหรือปุ๊บอาจจะกลับขึ้นไปเลยก็ได้แต่ว่าถือว่ามันต้องเป็น channel แบบนี้เห็นไหมครับ ไปตาม pattern ของมันไปเรื่อยๆเพราะ pattern มันถูกวางแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้60 นาทีเราจะต้องตีประคองไว้นี่ นะครับ แล้วก็ใช้วิธีแบบนี้เนี่ยต้องการ repaint นะ เพราะฉะนั้นปุ๊บถ้าลงมาแถวนี้เราก็วางแผนจะตั้งรับก็คือรับในลักษณะของการมันย่อมาที่เส้น trend line อย่างเงี้ย นะครับถ้ามันยังยืนอยู่แล้ว มีแท่งเทียนกลับตัวขึ้นไปเนี่ย มันจะขึ้นไปตาม pattern ของมันไปชนตรงนี้ข้างบนมันก็อาจจะมีการลงมาแบบนี้ เป็น pattern ของมัน โอเคนะครับพอเข้าใจเนาะสำหรับชุดเครื่องมือชุดนี้โดยที่เราไม่อาจจะไม่ต้องไป bias ว่าเราจะไปตียังไงหามุมมองจากยอดไหนไปยอดไหนนี่เขาจะกางมาให้นะครับแล้วก็ตี60ไว้ถ้ามันหลุดไอ้เส้นนี้ข้างล่างเราก็ยังไม่มองนะครับก็ถือว่ามันอาจจะทะลุลงมาข้างล่างได้ก็เหมือนกับไอเทลเมื่อกี้ ถ้ามันกินลงมาแบบนี้เราก็อาจจะต้องรอดูก่อนแต่ถ้ามันยังปุ๊บยืนอยู่และมีแท่งกลับตัวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ follow กลับขึ้นไป นะครับ โอเคเนาะนี่ก็คือการใช้ trend line นะครับวันนี้ก็จะจบที่โหมดตรงนี้นะครับถัดไปผมก็จะทำเป็นอีกโหมดหนึ่งที่เป็น SR แล้วก็ break line นะครับอธิบายในหัวข้อถัดไป นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะจบเท่านี้นะครับสวัสดีนะครับ